ขอต้อนรับสู่ช่อง Bom KatchbooM ครับ สวัสดีครับทุกคนไม่ได้ทำคลิปนานเลยนะ หวังว่าจะคิดถึงกันก็อันนี้เดี๋ยวเราจะทำ Tungrad Ruins ก็คือซากปรักพังทุนกาดนะอ่าอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้กดตัว M ขึ้นมานะครับ อยู่ตรงนี้โอเคอ่าเรากดข้อมูลพื้นที่ล่านะ อี เอ็กซ์ ซี เพื่อดูอ่าข้อมูลนี่พวกนี้ อันนี้เอเจมใหม่น่าจะมีกันละชี้ทางเนาะอันนี้สำหรับทำกล้องสองทางไกลนะอ่าของผม drop ที่ผมฟาร์มมาผม drop อันนี้มาสองอันนะ อันนี้ drop ยากนะทุกคนแล้วเพิ่งได้อันนี้นะอ่าโอเคแล้วก็มีอันนี้สี่อันผสมได้อันนี้ก็คือที่เพิ่ม fail นะ ทุกคนสะสมความมืดอ่าที่สำคัญสำคัญอ่าโอเคที่นี่ที่นี่แนะนำ เอ พี อะไรก็ เอ พี สาม สามสองศูนย์ สี่หนึ่งศูนย์ถ้าต่ำกว่านั้นมันก็อาจจะมาได้ก็มาลองดู ส่วนแม่นนะคิดว่าอยู่ประมาณ เก้าร้อยยี่สิบ นะ ใครที่ฟาร์มเอ่อ golem หรือเอ่อฟาร์มที่ troll แล้วไม่ miss ก็มาฟาร์มที่นี่ได้นะ มาลองดูประมาณ เก้าร้อยยี่สิบ อ่าจะมากกว่าน้อยกว่านี้ก็คือแล้วแต่อาชีพบางอาชีพมันมีลดหลบมีเพิ่มแม่นอะไรอย่างเงี้ยก็ได้สำหรับเบอร์ที่ผมมีช่วงแรกเอาเบอร์สืบฟาร์มก็มันต้องถ้าใช้แม่นน้อยอย่างเงี้ยก็ต้องมานั่ง buff แม่น buff อะไรอย่างเงี้ยเพิ่มทุกคนคงรู้เนาะมันก็จะวุ่นวายช้าอ่าแล้วก็อย่าลืม add-on อะไรพวกนี้ก็ใส่พวกลดหลบ target ลดหลบมอนนั่นแหละแล้วก็เอ่อเพิ่มแม่นตัวเองก็อย่าลืมใช้ แล้วก็อันนี้เมนูพวกนี้อันนี้คืออัปเกรดเอ่อไอ้ฐานนะลงทุนฐานก็คือสร้างหลักพังทุนการก็กดคลิกไปได้แล้วก็จะชี้ดูก็จะเห็นอ๋อมันมันคลิกไม่ได้มันชี้ไปแล้วเห็นว่าที่ไหนก็อัพที่นั่นเอ่อแล้วก็กดอันนี้อันนี้เป็นใหม่นี่เห็นไหมก็คือพลังโจมตีเนี่ยจำกัดไม่เกิน หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย เนี่ยเขาเขียนไว้ถ้าเกิดสมมุติเกินจากนี้มันก็จะเหลือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนที่เกินนะเกิน หนึ่งพันหนึ่งร้อย เพราะฉะนั้นไอ้พวกนี้รวมพวกโจมตี monster ทั้งหมดเลยแต่ไม่รวมเอ่อโจมตีพิเศษเช่นของที่เนี่ยเขาเป็นเอ่อ R in R in เพราะฉะนั้นก็ใส่เพิ่ม R in ได้ถ้าเกิน หนึ่งพันหนึ่งร้อย ไปแล้วนะโอเคแต่ถ้าจะให้ดีเนี่ยประมาณเนี่ยใกล้ๆ หนึ่งพันหนึ่งร้อย อ่ะกำลังเริ่มแบบฟาร์มได้ efficiency และมีประสิทธิภาพนะทุกคนโอเคประมาณนี้เอ่อโอเคประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกว่าฟาร์มยังไงตรงไหนเคล็ดลับอะไรนู่นนี่เดี๋ยวบอกหมดเลยโอเคไหมเอ่อโอเคก็เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพูดถึงอาชีพที่แนะนำนะเดี๋ยวผมอาชีพที่แนะนำคือของผมถ้าใช้ผมมาลองใช้ Witch Awake ก็ใช้ ได้ แล้วก็มีวูซาสืบได้ดาคาเนีย Awake จริงๆดี คนอาจจะไม่ค่อยรู้หรือเปล่า จริงๆดาคาเนียดี ก็คืออาชีพมี movement แล้วลง damage แรงอะนะ เดี๋ยวจะอธิบายว่าเพราะเป็นมีเหตุผลเพราะอะไร แล้วก็มี Ranger Awake ที่ผมเข้าใจนะ Ranger Awake อ่ามูแกมูซาสืบ แล้วพวกนี้ Nova Awake ก็ดี Witch สืบ Mythic Awake Sage Succession ก็เอ่อหลันสืบก็ได้ อ่า นะประมาณนี้ แล้วก็ Guardian Awake ก็ดีครับ ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวนะ ขอปิด นี่ก่อนเดี๋ยวดังขึ้นอีก โอเค ประมาณนี้ ส่วนลูปนะ เดี๋ยววิ่งไปให้ดูก่อน อ่า เราจะตีประมาณนี้ อันนี้คือลูป อ่า ลูปนี่ อันนี้คือผมเห็นว่าคนไม่ค่อยฟาร์มกัน แล้วก็คิดว่าดีนะ ใกล้เวลารับ quest ด้วยเวลารับ quest เรากด ตึ๊บ แล้วกดอย่างเงี้ยปุ๊บ ก็นำทางมาที่รับ quest ที่ได้คาพาสได้ อ่า เริ่มมาเราตีกองนี้กองแรก สังเกตว่าจะมีตัวค้อนเยอะ ตัวค้อนในความสำคัญของมันคือ เอ่อ มาร drop พวกของ rare ดี อ่า เราต้องเน้นพยายาม ถ้าเกิดเราหาพวกกล้องส่องหรืออะไรอย่างเงี้ย อ่า เราเน้นตัวนี้ โอเคป่ะ แล้วก็ที่นี่เงินส่วนใหญ่ได้มาจาก rare drop เพราะฉะนั้นเราก็ควรกด drop เต็มๆ ผมแนะนำให้ทุกคนกด drop เต็มๆนะครับ แล้วก็เราไม่จำเป็นจะต้องทำตามผมมันมีหลาย loop เราต้องประเมินระหว่างว่าเราฟาร์มได้เร็วขนาดไหน ควรจะวนกว้างขนาดไหนอะไรอย่างนี้ แล้วก็บาง loop มันมันค่อนข้างฮิต มันก็จะแย่งกันเยอะ โอเค ประมาณนี้ ส่วน loop นี้ผมเท่าที่ฟาร์มก็ไม่เคยเจอใคร ก็งงกันทำไมคนไม่ฟาร์ม แต่ก็นั่นแหละ โอเค เดี๋ยวจะบอกว่าทำไมถึงอันนี้ดี เห็นไหมแต่ละกองมันจะมีไอ้ตัวขวาค้อนสามอัน ค้อนความสำคัญ แล้วก็ต้องระวังมันด้วย เพราะว่าถ้าเกิดเป็นช่วงถ้าเกียร์ยังไม่เยอะเนี่ย ยังไม่ถึง สี่ร้อยยี่สิบ หรืออะไรอย่างเงี้ย แล้ว เอ่อ เรากดพวกบ้าคลั่ง อ่า มันก็จะ มันก็จะลด ดี พี ตัวเอง ถ้าเกิดเรากดพวกบ้าคลั่งอ่ะ ไอ้ลึกลับอย่างเงี้ยครับ มันตีมอนแรง แต่ว่ามันก็ลดเกาะตัวเองด้วย ก็ต้องระวัง ยิ่งตอนกลางคืนอะไรอย่างเงี้ย ถ้า ถ้าเราไม่ชิน ไม่ถนัดอาชีพนั้น หรือเลี้ยงบล็อกไม่ดีก็จะแตกได้ เลี้ยงระหว่าง iframe กับบล็อกอะนะ อ่า เนี่ย สามตัว อันนี้มีสามตัวปุ๊บ แล้วก็มาตีอันนี้ ใช่ไหม แล้วก็ตีอันนี้ อ่า วิ่งให้ดูเลย ตีอันนี้ ถ้าเราฟาร์ม ถ้าเราคิดว่าเราฟาร์มเร็วประมาณนึง เร็วมากเงี้ย เดี๋ยวจะมีแผน additional เพิ่ม ก็มาตีอันนี้ปุ๊บ ถ้าเราคิดว่าฟาร์มเร็วมากเราก็มาเพิ่มอันนี้ได้ อันนี้ก็มี แต่มันกองเล็กหน่อย อ่า ถ้า ถ้าไม่เร็วมากก็มานี้ปุ๊บ ใช่ไหม เอามานี้ อ่าเสร็จแล้วเราลง เราลงเลย ไม่งงนะ มันลงตีอันนี้แหละเนี่ย วนกลับละ กลับที่เดิมละ อ่า เนี่ย อันนี้คือวนรอบหนึ่ง อย่างนี้นะ โอเค ความสำคัญของอันนี้ อ่า เดี๋ยวดูชื่อเขียวเนี่ย นี่ เห็นชื่อเขียวไหม ตัวชื่อเขียวผู้ชี้ ผู้ชี้ทางเนี่ย ก็คือตัวให้ buff นะ อ่า อีกตัวหนึ่งที่สำคัญ ค้อน ความสำคัญคือมันแรง เดี๋ยวเรียงลำดับก่อน ค้อนมันแรง มันปั่น มันจะแรงตอนปั่น ทุกคนที่ส่วนใหญ่ที่ตายคือตอนมันหมุน หมุนปั่น มันจะแรงแล้วทำให้ฆ่าตายได้ โดนตายได้ ส่วนชี้ทางเนี่ยตัวชื่อเขียว อันนี้ก็สำคัญ ก็คือจะเป็นตัวที่ให้ buff เรานะ พอเราตีไปสักพักหนึ่ง พอตอนมันเลือด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม เราตีลดไป ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันก็จะให้ buff สีเขียว พอให้ buff สีเขียวเนี่ยจะเริ่มตีมอนในกองแรงขึ้น โอเคป่ะ ความสำคัญ แล้วหลังจากนั้นให้เรา ส่วนใหญ่มันจะ ซี ซี เอง auto นั่นแหละ เราวนๆ skill ไปมันออก ซี ซี ใช่จริงๆก็คือให้ ซี ซี แล้วก็ให้ไอตัวชี้ทางมันล้มอะไรเงี้ย เราก็จะ damage แรงเพราะได้ damage ตีล่างเนาะ แล้วพอถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ที่จะบอกเผยความลับเลย ทริปเลยก็คือทุกคนต้องระวัง อย่าใช้ skill burst แบบว่าสมมติมันเลือด ยี่สิบห้า อยู่ burst ปุ๊บหมดไปเลย หรือเลย เลยจังหวะนี้แรงๆไปเลยจนมันตายเนี่ย ไอตัวสีเขียวตายเนี่ย มันจะทำให้ไม่ระเบิด โอเคป่ะ คือเราต้องค่อยๆทำใช้ damage แบบไม่แรงมากอะอยู่ระหว่างช่วงไม่ใช้ skill burst ให้มัน damage เรื่อยๆอะให้ค่อยๆผ่าน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั้นไป มันจะได้ระเบิดตัวเอง พอมันผ่าน ยี่สิบ มันจะระเบิดตัวเอง แล้วก็ทำให้มอนรอบๆตัวมันติด stun อ่า แล้วเราก็ค่อยเริ่มตีหลัง อย่างนี้ก็ได้ อะไรประมาณนี้ ก็คือตอนแรกเริ่มเข้าไปอาจจะไม่ต้องตีหลัง เราเน้นตีให้มันหันหน้ามารวมฝั่งเรา ถ้าเป็นตุ ถ้าเป็นอาชีพที่มันไม่มีลูกบอลแก้วอะไรแบบล่อเนาะ ก็ตีหลังยังไม่ได้ก็ให้มันมาตีฝั่งเราไว้ก่อน แต่เราก็ซีซีไอตัวสีเขียวให้มันล้มใช่ไหม อ่า แล้วเราทำ damage แรงปุ๊บ พอมันระเบิด พอตัวสีเขียวระเบิดปุ๊บ ทุกตัว stun ปุ๊บ เราก็หันไปตีหลัง เข้าใจไหม อ่า mechanic จะเป็นแค่นี้ อ่า เนี่ย แล้วก็วนไป นะ เดี๋ยวฟาร์มให้ดูก็ได้ อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวโชว์อันนี้ให้ดูด้วย ผมจะรวมหมดทุกอย่าง เดี๋ยวโชว์อันนี้ให้ดูแล้วกันนะ อ่า ผมจะให้เท่าที่ผมพอทราบและรู้นะทุกคน นี่นะ อ่า โอเค ขึ้นมา อันนี้ อันนี้ก็ เอ่อ ส่วนใหญ่เนี่ยที่ผมเห็นคนไปฟาร์มมาเยอะก็คือ ลูปขวาสุดตรงนี้ แล้วก็ค่อนข้าง contest บ่อยไปแล้วจะเจอมันวนง่าย เป็น เป็น เนี่ย เราก็เริ่มวน หน้าตาจะปักเต็นท์ตรงนี้ เราก็เริ่มวนตึ๊กตึ๊ก เห็นเมาส์ผมไหม ตึ๊ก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  เนี่ย แล้วผม ของผมเองผมโดดลงข้างล่าง ตึ๊กตึ๊กตึ๊ก ตึ๊กตึ๊กตึ๊ก มานี้ อย่างงี้ เห็นไหม เอาใหม่นะ เริ่มนี่ ตึก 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 ปึ๊บ ตึก ปึ๊บ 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 ปับ อย่างเงี้ย เออ ถ้าเกิด <chuckles> เพราะทำไมผมถึงไม่เอาอันนี้ เพราะว่าเดี๋ยวบางทีอันนี้มันเกิดไม่ทันไง แล้วอันนี้มันวิ่งไกลเกิน ถ้าวิ่งจากอันนี้มาเนี้ยไกลเกินนะ แล้วก็ถ้าอันนี้เต็มเนี่ย ถ้าของผมเองเนี่ย ผมก็จะมาฟาร์มตรงนี้ก็ได้ เนี่ย วงนี้ไม่มีคนวง อันนี้ของ ของฝรั่งเขาทำมา ยืมมา อ่า ผมก็ฟาร์มตรงนี้ก็ได้ อันนี้ผมไม่รู้ ไม่เคยฟาร์ม ตอนช่วงแรกเปิดเซิร์ฟมา ผมก็ฟาร์มอะไรมั่วๆตรงนี้ไป ส่วนที่เมื่อกี้ที่ ที่เมื่อกี้ผมทำให้ดูก็คืออยู่ประมาณนี้ นะ โอเค เดี๋ยวให้ดูว่าอีกรูปหนึ่งที่ได้มา อ่า เห็นปะ ขึ้นอยู่ไหม อ่า เนี่ย ก็ดู อันนี้ที่เราฟาร์ม อันนี้ก็จุดนี่ ไอ้ที่ ที่ ที่ผมบอกว่าคนฟาร์มบ่อย แต่ว่ามัน contest สูงคนจะเยอะ อ่า แล้วก็ตรงที่ผม create ขึ้นมาเอง แล้วก็เนี่ย ก็ลอง ลองทำตามฟาร์มพวกนี้ดู ถ้าเกิด เอ่อ เราฟาร์มเร็วมาก เราก็ควรเอา ลูป ใหญ่ๆหน่อย แต่ทำไมถึงแนะนำอันนี้ เจ็ด เพราะว่ามันตัวค้อนเยอะ เห็นป่ะ สองจุดสี่สี่ ต่อแพ็คก็คือมีตัวค้อนเยอะที่สุด นอกนั้นมันน้อย ถ้าเกิดเราหาพวกของ rare ก็แนะนำว่าตีอันนี้ดีกว่า ตีพวกที่ เอ่อ กองกลุ่ม เราลองจะ create เองก็ได้ คือยังไม่มีใครทำออกมาที่แบบเป็น เขาเรียกเรียบร้อย แล้วก็ครบถ้วนสมบูรณ์ดี มันก็เลยอย่างเงี้ยนะ ทุกคน แต่ก็ให้เราลองหาที่เรา มัน มันก็มองเป็นเรื่องดีไว้เราแบบค่อยๆค้นคว้าหาของเราเองที่อันนี้เดี๋ยวก่อน แต่พอดีของผม drop มาแล้วก็เลยน่าจะไม่ทำแล้ว <laughs> น่าจะพอแค่นี้นะทุกคน เอาไปกลับ เนี่ยประมาณนี้ เอ่อ เดี๋ยวผมทำให้ดูด้วยรอบหนึ่งแล้วกัน อ๋อ เดี๋ยวนะขอนึกก่อนเรื่องมีเรื่อง gem ใช่ไหม เรื่อง gem อ่ะ อ่า เดี๋ยวผมให้ดู gem ผมก็ได้ เจมผม ปึ๊บ เนี่ย ก็ประมาณนี้ ใส่ถ้า ถ้าแม่นไม่พอก็จะใส่ ใส่ เอ่อ คุมก็ได้ อืม แม่นต้องให้มันพอก่อนเดี๋ยวตีมิส โอเค แล้วก็อันนี้เราถ้าผมใส่ชั่วร้าย เพราะตอนช่วงแรกเราก็ไม่ได้ตีหลังอะไรเงี้ย แต่ถ้าเกิดเราคิดว่าเราตีหลังได้บ่อยจริงๆ ก็จะใส่ตีหลังก็ได้ เพราะมันได้แม่นด้วย อันนี้ต้องใส่แน่นอนเนาะ อันนี้ก็บวกได้คีด้วย อ่า ถ้าใส่ ถ้าใส่เรามีประดับแม่นเยอะเราใส่มาคาโลสี่ก็ได้ อ่า อะไรประมาณนี้ พยายาม พยายามให้ดูแคปดูอะไร เราต้องลอง test ของตัวเองอย่าเพิ่งเชื่อ แล้วก็ลอง test ของตัวเอง ทำ ตอนแรกผมทำในกามอสอะนะ อ่า แล้วก็ลองกดดู ส่วนเรื่องวนยา วนยาเนี่ยมันวน วน ถ้าวน elixir ยาวอ่ะ มันก็อึดกว่า สมมุติคนเกียร์น้อยผมแนะนำว่าวน วนยา elixir ดีกว่า ถ้าเกียร์เยอะแล้ว ดี พี เยอะแล้วก็กด เอ่อ บ้าคลั่ง บ้าคลั่ง บ้าคลั่งอันเนี้ย อืม ลึกลับอันนี้ก็ได้ที่ถูกครอบงำนะ ส่วน เอ่อ น้ำหอม น้ำหอมถ้าไม่คิดอะไรมากก็กดกล้าหาญไป ส่วนถ้าเราเกินแคปไปแล้วก็กดทะเล ทะเลลึกได้ ทะเลลึก แต่ก็ไม่ได้ต่างกันเยอะ ไม่ได้ต่างกันเยอะ อ่า นะ อันไหนมีอันไหนก็กดอันนั้นแล้วกัน ไม่ได้ต่างกันเยอะ ผมก็จะไม่ได้คอมเมนต์เยอะ เอ่อ ส่วนเรื่อง เรื่องแร่สุกก็สำคัญ แร่สุกอยู่ที่ว่าเราเล่นอาชีพอะไร ถ้าเป็นเบอร์อย่างเบอร์สืบหรือวิดเวกหรืออะไรเงี้ย ที่ผมเล่นอ่ะ มันก็ต้องใส่ ไอ เอ่อ ชื่ออะไรนะ ตีมอนคิ อันนี้ โจมตีมฤตยูบวกคี เพราะว่าคีเรตมันไม่เต็มร้อย มันเป็นอาชีพที่เราต้องดู ดูอาชีพนั้นอ่ะ มันเป็นอาชีพที่คีเรตเต็มร้อยไหม ถ้าไม่เต็มร้อยก็อันนี้ก็ดี แต่ถ้าคีเรตเราเต็มร้อยแล้ว แล้วก็เราก็ไม่ก็กลัวตายด้วย เออ ก็ใส่ อาร์ อิน ก็ได้ ใส่ อาร์ อิน ก็ดี อ่า ถ้าเรา เอ พี เราเยอะ แต่เราก็กลัวว่าเดี๋ยวนิ่มตัวนิ่มไปแล้วแตกเงี้ย ก็ ก็ อาร์ อิน ดี ถ้าไม่กลัว ชอบแลกชอบเสี่ยง ชอบเสียวก็ไอ้นี่ไปเลย ใช้เจมฆ่าตัวแร่สุกฆ่าตัวตายที่พิฆาตสองอ่ะ พิฆาตสอง แล้วก็ เอ พี อ่ะ เออ ก็ได้ ถามว่าความต่างมันเท่าไหร่ประมาณ น้อยมากประมาณหนึ่งเปอร์ ก็คือไอ้แบบฆ่าตัวตายแรงกว่าเปอร์หนึ่ง <laughs> หนึ่งเปอร์แลกกับความเสี่ยงที่ค่อนข้างเยอะ ผมมองว่าไม่คุ้มก็คือใช้ อาร์ อิน หรือไม่ก็ใช้อันนี้ดีกว่า ถ้าคนที่เกียร์น้อยแล้วอยากมาลองที่นี่ ไม่ต้องใช้ทั้งหมดเลย แต่ให้ใช้อีอยู่ไหนวะ ให้ใช้ม่านอันนี้นะ อันนี้คุ้มมากแล้วก็ค่อนข้างที่จะ เอ่อ ยังไงอะ เหมือน เหมือนเป็น underrate อะ คนไม่ค่อยใช้ แต่จริงๆมันดีนะ ให้ ให้ ให้ตัวเองแบบไม่ตายไว้ก่อนนะ ประมาณนี้ โอเค น่าจะประมาณนี้แหละ แล้วก็เดี๋ยวผมลอง อ่ะ เดี๋ยวสุดท้ายเดี๋ยวฟาร์มให้ดูว่ายังไง ผมดอกแล้วผมก็จะไม่ค่อยอยากฟาร์มละ <laughs> ส่วนเปิดอากิตที่นี่คุ้มไหม ก็เปิดอากิตถ้าไม่ได้ฟาร์มที่อื่นเลยก็เปิดเปิดไปเถอะถามว่าคุ้มไหมไม่ค่อยคุ้มหรอก เปิดอากิตหมายถึงซ้ายบนอะนะ อ่า แล้วก็อีกนิดนึงเสริมพอดีนึกขึ้นได้ ถ้าฟาร์มแถวนี้ก็อย่าลืมเผื่อคนไม่รู้มันมันเช่าบ้านที่นี่ได้ มูสกาก็มาเช่า กดแผนที่ถาวร กดว่าปุ๊บปั๊บกลับได้นะ ถ้ามีแผนที่ถาวร มูสกาได้ แล้วก็เอา buff แม่น buff คีเอ้ย buff แม่น buff เอ เอ พี ก็แล้วแต่เรื่องเลือกดู นะ ประมาณนี้ โอเค แล้วก็ buff ไอ้นี่ก็มี buff โบสถ์ก็มี เดี๋ยวผมฟาร์มให้ดู ผมไม่ได้ฟาร์ม Witch เอาเวกสักพักแล้วนะ ก็เลยอาจจะไม่คล่องมาก เนี่ยก็ประมาณนี้ พอเสร็จใช่ป่ะ เห็นแล้ว buff เขียวนี่คือ buff เขียวใช่ไหม อ่าทำไมมีสองตัวไม่ตาย ช่างมันเถอะ เนี่ยเราก็ตีไปเลยป่ะ พอมันห้าเปอร์เซ็นต์มันจะล้มเห็นไหม ตัวเขียวเนี่ย พอเราจะเร็วแล้ว ถ้าเกิดเรา ถ้าเราเลี้ยง buff ดีๆเนี่ย มันจะเร็ว อันนี้ตีไม่ค่อยดีอะไร ผมกดแบบไม่ได้คิดอะไรอะ เอาง่ายๆ ให้เราไปเลย ต้องกะเนี่ยปะ ต้องใช้ลงคลิกซ้ายคลิกขวา เอ่อ ผมใช้ลงคลิกซ้ายขวาใช่ไหม เออ นั่นแหละ ก็ถ้าเรามีแอบวางไอ้ บ่อพิษได้ก็ดี ประมาณนี้ อ่า เห็นป่ะ ผมยังมีบัฟเขียวอยู่ใช่ไหม ผมก็เล็ง ตัวไอ้นี่อยู่ไหน นะ ให้เขียวมันล้มพอดี พยายามตีหลังก็ดี อันนี้เกิดพอดีนะ อ่า ประมาณนี้ ส่วนถ้าไอ้อันนี้เกิดเนี่ย เออ ไอ้อีเวนต์นี้เกิดใช่ป่ะ เราก็ดูตอนเราเขียวๆ เราจะเห็นสังเกตว่าเราตีแรง เราจะตีได้สบาย ถูกไหม แล้วก็ดูถ้าไอ้นี่มันเริ่มลดลงอ่ะ เราก็เดินไปนิดนึง เพื่อเอา บัฟเขียวต่อ เห็นปะ มันจะไม่หาย ถ้าใกล้นะ ถ้าไกลกันก็ไม่ควร มันจะหายไปเลย เดี๋ยว เดี๋ยวไอ้ อีเวนต์มันหาย เห็นปะ อย่างเงี้ยได้ ถ้ามันไกลไปก็ตีให้จบไปเลย เออ พอดี เออ เห็นไหม ผมก็ลืมพูด ต้องฟาร์มให้ดูถึงรู้ เออ ประมาณนี้ นั่นแหละ เนี่ย หมดละ ไม่ ไอ้นี่มันขึ้นไม่สามารถก็คือหมดแล้วใช่ไหม อ่า ก็รีบ อุ๊ย ทันไหมเนี่ย อันนี้ไม่ ไม่ทันนะ แล้วมันไกล คือเราต้องกะด้วยนะ ลงคลิกซ้ายขวาต้องกะประมาณนึง อ่ะ ประมาณนี้ โดน โดนดูด buff เห็นไหม อย่างนี้ก็คือไม่ ไม่ดี ต้องกะกะ แล้วพอมันถึง คืออย่างนี้ ถ้าเกิดเดิน เรา อ๋อ ต้องระวังด้วยก็คือ ต้องระวังในตัวเขียวเนี่ย ก่อนมันระเบิดต้องให้มันอยู่ใกล้ๆ ใกล้ๆเพื่อนด้วย อย่างเงี้ยทำถูกเห็นไหม มันก็จะได้ buff เขียวต่อ แล้วก็อย่า อย่าใช้ skill burst แรง burst แรงมันจะไม่ stun เนี่ย อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยถูก คือ stun เนี่ย บางทีถ้า burst ไอตอนที่ตัวเขียวๆมันเลือดจะต่ำกว่า ยี่สิบ แล้วเรา burst แรงไปเลยมันหายไปเลยเนี่ย อย่างงี้ทำถูกนะ เนี่ย ก็ลองดู มีแอบวางบอกพี่ก็ได้วางก็วาง อันนี้มันจะตายแล้ว ไม่ควรวาง เออ <laughs> เนี่ยผมจะเกิดทันปะ อ่ะ ยังทันอยู่ พูดไปด้วย อ้าว เฮ้ย กดไม่ติด กดไม่ติด ไม่รู้ เกิดอะไรขึ้น อ่ะ อ่ะ ก็ลองวาง พอใส่พวกกดยาอะไรเงี้ย ผมก็แม่น เดี๋ยวให้ดูแม่น ผมก็ประมาณนี้ เห็นปะ ก็ประมาณ เก้าร้อยยี่สิบ เนี่ย ใส่ประมาณนี้ อันนี้ไม่มีบวกแม่น เนี่ย ประมาณนี้ แล้วก็รีบไปตีก่อนที่ อ่า อันนี้ไม่ ไม่สำเร็จนะ บับเขียวหาย ต้องกะดีๆ คือถ้าเราบิงไปจังหวะจุดไม่ดีหรืออะไรเงี้ย แล้วมันเห็นเรา แล้วมันดูดบัฟเราไปก่อนที่เราออก skill อะ ใช่ป่ะ เออ ตรงอาโกที่มันอาโกพอดีอะ อย่างเงี้ย ก็สวย ลองกะ นี่ก็โดนอีกแล้ว นี่ไม่ถูก ไม่ดี อ่ะ ก็ลอง ลองทำไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็จะชิน ถ้าเป็นดาคาเนียอเวผมว่าดี ผมเห็นไวมาก แล้วก็เมกุ เมกุสืบ เอ้ย เอ่อ ไอ้วูซาสืบ อ่า เนี่ย ที่เห็นแน่ๆว่าคนฟาร์มกันได้ดี ใช้ได้เลย อย่างเงี้ยได้นะ ผมจะ buff ต่อพอดี คือทำยังไงก็ได้ให้มัน buff ต่อพอดี แล้วก็ไอ้ตัวเขียวเนี่ยต้องอยู่มาระเบิดอยู่ใกล้ๆตัวอื่นด้วย ต้องระวังบางทีมันเด้ง มันเด้งออกไกลแล้วมันไม่โดนตัวอื่นอ่ะ อ่า เนี่ยประมาณนี้ อย่างเงี้ยทำถูก อ่า วางแอบวางบ่อพิษหน่อย ช้าไปหน่อย นะ ประมาณนี้ โอเค ทุกคน ประมาณนี้แหละ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะ อย่าลืมกดติดตามหรืออะไรยังไง เอ้ย เออ ถ้าชอบก็ติดตาม ไม่ชอบก็ไม่ต้องกด <laughs> เออ ก็จะ ก็เป็นกำลังใจแหละ แล้วเดี๋ยวจะ จะได้ทำอะไรขึ้นมาเรื่อยๆเนาะ อยากเห็นคิดว่ามีอะไรเป็นประโยชน์ก็จะมาแชร์ให้ทุกคนดูแล้วกัน โอเค แค่นี้แหละ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ